ครับพาชมบรรยากาศงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟแสน บ้านแข้ด่อนตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่เป็นบุญประเพณีบั้งไฟแสนครับนี่ฐานจุดบั้งไฟแสน บริเวณหน้าฐานครับ พี่น้อง มารวมงานรวมการมาชมการจุดบั้งไฟแสนครับ ท่านผู้ชมหลายครับพี่น้อง ต่างคนก็ต่างอยากเบิ่งครับบั้งไฟแสนบั้งไฟใหญ่หาเบิ่งยากครับ หาชมยาก นี่พามาชมบรรยากาศบริเวณ สนามบั้งไฟครับ เป็นฐานจุดบั้งไฟครับ เป็นบั้งไฟประเพณีนี่สีสันของงานครับ สีสันของงานครับไฮไลท์นี่บั้งไฟขึ้นสูง ขึ้นทุกบั้งครับบั้งไฟ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ